สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเจาะ Easter Egg จุดที่น่าสนใจของ Moon Knight ในตอนที่ สี่ กันนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่ามีหลายจุดมากๆเลยนะครับผมที่น่าสนใจมากๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีจุดไหนกันบ้างที่เป็น Easter Egg อะไรน่าสังเกตน่าสนใจจาก Moon Knight ในตอนที่ สี่ ครับ อย่างแรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดตอนมาเลยเนี่ยเราจะเห็นตัวของร่างอวตารของตัวของโอซิริสนะครับผมนำรูปปั้นของคอนชูเนี่ยไปตั้งเก็บเอาไว้นั่นเอง ซึ่งในไอ้แผนกรูปปั้นตรงนั้นเนี่ยก็มีเทพอียิปต์เต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นการเล่าว่าเทพอียิปต์เนี่ยมันถูกผนึกไปจนเหลือแค่ไม่กี่องค์แล้วนั่นเอง ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะกฎที่ว่าพวกเขาเองอ่ะไม่อยากจะแหกออกมาไม่อยากจะทำให้มนุษย์เนี่ยได้รู้ถึงการมีอยู่ของเทพ ใครที่มันออกนอกลู่นอกทางมากเกินไปเนี่ยก็ถูกผนึกเอาไว้เลยนะครับเพื่อเป็นการรักษาเอาไว้ไม่ให้เรื่องของเทพอียิปต์เนี่ยถูกเปิดโปงออกมา ก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีสาเหตุอะไรที่ทำไมเทพอียิปต์เนี่ยถึงไม่อยากเผยตัวออกมาขนาดนั้น หลายๆคนก็คาดเดากันไปว่าอาจจะเป็นเพราะตัวของ Gorr the God Butcher หรือเปล่า ต่อจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดมาเนี่ยถ้าหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้ตรงที่มันวางรูปปั้นเทพเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันมีเทพองค์ไหนบ้างบอกไว้เลยนะครับผมว่าดูไม่รู้เรื่องนะครับแบบดูไม่ออกจริงๆว่ามันคือตัวอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เราพอจะเดาได้เนี่ยก็คือในเก้าอี้ของเอเนียสเนี่ยนะครับผมมันมีเก้าที่ถูกไหมแต่มีเทพเพียงห้าองค์เท่านั้น เท่ากับว่าหายไปสี่องค์ จริงๆแล้วเนี่ยเทพอาจจะโดนผนึกไปมากกว่านั้นอีกเต็มไปหมดเลยถูกปะแต่เราพอจะเดาได้ครับว่าใครเนี่ยถูกผนึกไปบ้าง นั่นก็คือตัวของชู แล้วก็ตัวของอาทุมนั่นเองครับ แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นอยู่อีก แต่เรียกได้ว่าถ้าเราอิงตามตำนานโลกของความจริงเนี่ยอย่างชูและอาทุมเนี่ยจะเป็นแบบเทพที่ดูจะมีศักดิ์สูงกว่าอะไรแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วก็คงจะตีความได้ว่าเอออาจจะเห็นไม่ตรงกันจนถึงผนึกออกไป ต่อจากนั้นเองนะครับผมในช็อตที่เรียกได้ว่าเดินทางไปยังทะเลทรายในเช้าวันต่อไปเนี่ยนะครับผมก็เฮ้ยเราอาจจะรู้สึกว่าดูตอนนี้แล้วตอนที่สี่มันมีอารมณ์คล้ายกับหนังผจญภัย แบบไปตามล่าหาสมบัติบุกสุสานอะไรแบบนี้ ซึ่งหนังแบบนั้นเนี่ยเราก็คงจะนึกถึงอินเดียนาโจนเป็นเรื่องแรกเลยถูกไหมครับ สถานที่ที่ใช้ถ่ายเนี่ยนะครับผมคือในจอร์แดนนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ส่วนเดียวกับที่ทางอินเดียนาโจนเนี่ยก็ถ่ายด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ย mood ของตอนนี้เนี่ยมันแบบให้ความรู้สึกย้อนกลับไปดูอินเดียนาโจนมากๆเลยครับจากนั้นเองไปที่จุดถัดไปกันเลย ในตอนที่ขับรถผ่านเนี่ยก็จะมีแพะมองพวกเขามาด้วยถูกไหมนะครับซึ่งไอ้แพะเนี่ยนะครับผมดูจะเป็นแบบเหมือนสิ่งที่มันคู่กับปีศาจร้ายในศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้ถูกไหมแต่นี่เป็นความเชื่อของอียิปต์นะก็เรียกได้ว่าจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับแพะก็คือในตอนย้อนกลับไปเนี่ยนะครับผมตัวของอาร์เธอร์แฮโร่ที่ได้มาเจอกับตัวของสตีเวนแกรนต์อ่ะมันมีเสียงแพะโผล่ออกมาด้วยนิดนึงนะครับซึ่งนั่นอาจจะแบบหมายความว่าแพะตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในคณะเดินทางอาจจะเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของตัวของอาร์เธอร์แฮโร่ด้วยหรือเปล่าแล้วอาจจะเป็นสัตว์เวทมนต์ที่อาจจะคอยส่งข้อความส่งอะไรให้เขาได้ อันนี้ก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้ยังไม่ทราบนะคงต้องรอดูกันในตอนที่ห้าตอนที่หกว่าจะมีการเปิดเผยอะไรออกมาเพิ่มไหม จากนั้นไปที่จุดถัดไปกันเลย ในตอนที่สตีเวนควบคุมร่างอยู่อะแล้วมาร์กควบคุมมือมาต่อยหน้าตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น reference นะครับผมมาจากตัวของหนัง Fight Club นะ ซึ่งเรียกได้ว่าช็อตเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการเอา reference มานะครับผมก็อันนี้ก็เป็น mention ไว้เฉยๆ เป็นเกร็ดให้เราได้รู้น่ารู้อะไรแบบนี้ จากนั้นเองมาที่จุดถัดไปกันเลยครับ ในตอนที่เราเนี่ยได้เจอกับปีศาจที่เฝ้าสุสานเนี่ยนะครับที่ตัวดำๆดูน่ากลัวน่ากลัวมากเลยเนี่ยนะครับผมเวลามันทำเสียงออกมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับจิ้งจกถูกไหมแบบ อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเสียงแบบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าทำมาให้มันดูแบบ creepy ให้มันดูแบบน่ากลัว ให้มันดูแบบแปลก ให้มันดูแบบหลอนจังวะอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันมีเสียงแบบนั้นเนี่ยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกปีศาจเหล่านี้เนี่ยนะครับผมมันก็น่าจะถูกทำมัมมี่มาก่อนแล้ว แล้วมันต้องถูกตัดลิ้นยังไงนะครับทำให้มันไม่สามารถพูดได้ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมในตอนที่ตัวของสตีเวนแกลนน่ะมาถึงโลงศพของอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยนะครับผมที่กลายเป็นว่าในจักรวาลของ MCU อันนี้เนี่ยมาถูกเก็บเอาไว้ที่อียิปต์ถูกไหมนะครับตัวของเขาเองเนี่ยได้เจอภาษามาซิโดเนียนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเราแปลกันออกมาจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีบรรทัดที่เขียนว่า <laughs> พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชอยู่จริงๆนะครับผมก็คือเขียนออกมาตรงๆเลย แล้วเราจะเล่าถึงเกร็ดกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยกษัตริย์แห่งมาซิโดเนียนะครับผมก็เรียกได้ว่ายึดตั้งแต่ยุโรปเนี่ยไปถึงอินเดียเลยนะครับผมแล้วเขาก็ได้สู้กับเปอร์เซียได้สู้กับแบบอะไรมากมายถูกไหมเลยครับแต่ตัวของอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะครับผมชอบอียิปต์เป็นอย่างมาก แล้วตัวของเขาเองอ่ะชอบตั้งชื่อเมืองเป็นชื่อตัวเองเว้ยเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยนะครับผมที่อยู่ในอียิปต์ก็มาจากชื่อของอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนก็เชื่อว่าเฮ้ยหลุมศพของอเล็กซานเดอร์จริงๆเนี่ยอาจจะถูกฝังอยู่ในเมืองอเล็กซานเดรียหรือว่าสักที่ในอียิปต์ก็ได้ เพราะว่ายังไม่มีใครเคยได้เจอหลุมศพนี้จริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับผมมีการเปิดเผยออกมาว่าเฮ้ยอยู่ในอียิปต์จริงๆเนี่ยนะครับผมแบบที่เฮ้ย MCU ได้เคยเล่าออกมาเนี่ยมาเวลจะแบบว่าโอ้โหเจ๋งมากเลยนะกลายเป็นผู้รู้ไปเลยอะเนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์นิดหน่อยก็แล้วกันจากนั้นนะครับผมไปเล่าเรื่องถัดไปกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจจากตอนที่สี่ตอนนี้อีกพอได้เจอหลุมศพของอเล็กซานเดอร์เนี่ยเราก็ได้รู้นะครับผมว่าอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะครับผมคืออวตารของตัวของอาร์มิดถูกไหมคือแชมเปี้ยนของอาร์มิดนั่นเองหลายๆคนอาจจะบอกว่าทฤษฎีที่บอกว่าตัวของแคงเนี่ยเคยเป็นตัวของอวตารของอาร์มิดเนี่ยอาจจะถูกปัดตกไปแล้วนะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่นะตัวของอเล็กซานเดอร์เนี่ยอาจจะเป็นอวตารคนสุดท้ายของอาร์มิดก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นคนทรยศอาร์มิดก็จริง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะมีอวตารคนอื่นๆมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เราจะเดากันว่าแคงเนี่ยอาจจะเคยเป็นอวตารของอาร์มิดในสัก variant หนึ่งเนี่ยก็พอจะยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมในจุดนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันในซีรีส์อันอื่นๆ อันหน้าๆหรือว่าในเรื่องราวของ Ant-Man ภาค สาม เองก็ตามนะครับผมหรือไม่ก็โลกิสองนะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมจากนั้นไปที่จุดถัดไปกันเลย ตรงหน้าอกของตัวของศพของอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปแมลงปีกหนาเนี่ยนะครับผมก็คือตัวของสแกรับเนี่ยนะครับเปิดปีกอยู่นั่นเอง ซึ่งมันก็ เหมือนกับเข็มทิศที่ใช้หาตำแหน่งของรูปปั้นที่ผนึกอามิดเอาไว้ถูกไหมก็เรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นจุดที่เหมือนเชื่อมกับตัวของเข็มทิศสแกรับที่ใช้นำทางมายังหลุมศพนี้นั่นเองอาจจะเป็นเหมือนจุด X อะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะชี้ไปที่ไอ้เจ้าไอ้ทองทองอันเนี้ยสร้อยอันเนี้ยที่เป็นรูปแมลงกลางปีกอยู่ในกลางศพของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นเอง จากนั้นนะครับผมในศพเองเนี่ยก็จะมีขวานอยู่ด้วยนะครับซึ่งขวานอันนี้ก็เป็นขวานชื่อดังของอเล็กซานเดอร์ในประวัติศาสตร์ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ต่อจากนี้เองเนี่ยในช็อตที่ตัวของมาร์กโดนยิงตายถูกไหมแล้วเขาก็เหมือนร่วงลงไปในน้ำเนี่ยซึ่งกล้องเองอ่ะจะอยู่ห่างจากตัวเราหลายเมตรถูกป่ะเราก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยมาร์กเนี่ยร่วงลึกมากๆเลยแต่จุดที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือ ตอนนี้เราจะเห็นเหมือนว่าแบบนั่นอ่ะเป็นวิญญาณของมาร์กไปแล้วเพราะว่าถ้าเราดูที่ตัวของเขาอ่ะรอยกระสุนเนี่ยไม่ได้มีอยู่แล้วนั่นเองครับจากนั้นเองเนี่ยพอไปในที่ที่หนึ่งที่อาจจะเป็นโลกหลังความตายไปแล้วเนี่ยนะครับผมหรือไม่ก็เฮ้ยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นในจิตใจของมาร์คไปหมดเลยมันอยู่ในโรงพยาบาลบ้าอะไรแบบนี้เราจะได้เห็นช็อตดูหนังถูกไหมซึ่งช็อตช็อตนั้นเองอ่ะไอหนังเรื่องนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องราวแบบการผจญภัยที่คล้ายกับตัวของอินเดียนาโจนส์มากๆแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของพระเอกเนี่ยชื่อสตีเวนแกลนนะครับก็ทำให้เราอาจจะเป็นการบอกใบ้ว่าสตีเวนแกลนเนี่ยถูกสร้างมาจากการที่มาร์กเนี่ยดูหนังเรื่องนี้แล้วมาร์กรู้สึกแบบโอ๊ยถูกใจมากอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บเอามาเอามาสร้างเป็นตัวตนหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวของสตีเวนแกลนเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกับตัวของอาร์เธอร์แฮโร่เป็นอย่างมากเลยนอกจากนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าจะมีตัวละครอื่นๆเนี่ยที่เคยปรากฏออกมาก็ปรากฏออกมาตรงนี้หมดเลยนะครับผมอย่างไอคนที่แต่งชุดเป็นตัวทองทองแล้วก็นั่งให้คนถ่ายรูปแบบเป็นแบบ street performer อะไรแบบนี้ก็ออกมาอีกทีในตอนนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมีคนนั่งเล่นรูบิกซึ่งไอคนนั่งเล่นรูบิกนั่นนะก็เหมือนกับตอนที่มาร์กเนี่ยนั่งเล่นรูบิกเองอยู่อะไรแบบนี้อยู่บนเตียงของเขานอกจากนี้เองเนี่ยก็มีไกด์ทัวร์เนี่ยโผล่มาด้วยนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาหาตัวของมาร์กไปด้วยนอกจากนี้เองเนี่ยเจ้านายของสตีเวนแกลนเจ้านายเก่าอย่างดอนน่าก็โผล่มาด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากคนที่เราเคยเห็นกันมาในซีรีส์แล้วว่าลักษณะของคอนชูหรือว่าลักษณะของเทพอียิปต์ต่างๆก็มีปรากฏออกมาในช็อตโรงพยาบาลบ้านี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คงจะเป็นตัวของเลล่าที่ปรากฏมาในโรงพยาบาลโรคจิตนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมตัวของเลล่าใส่ผ้าพันนิ้วเอาไว้และตรงผ้าพันนิ้วเนี่ยก็มีสัญลักษณ์คล้ายกับตัวของแมลงปีกแข็งนะครับผมสแกรับสีแดงอยู่ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการแบบบอกใบ้มาและเป็นคำใบ้สำคัญด้วยครับว่าตัวของเรล่านะครับผมอาจจะมีชะตากรรมให้ต้องเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Scarlet Scarab นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็จะเป็นตัวละครที่เคยต่อสู้กับทั้ง Captain America เนมอร์ Human Torch อะไรแบบนี้มาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆแล้วก็คิดว่า Marvel เอามาทำเนี่ยอาจจะกลายเป็นตัวร้ายหรือว่าตัวร้ายกึ่งดีอาจจะเป็นอะไรแบบนี้สไตล์ anti-hero ก็ได้นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้เป็นในซีรีส์ Moon Knight นะอาจจะได้ออกมาในอนาคตเป็นตัวละครใหม่อะไรแบบนี้อีกต่อจากนั้นเองเนี่ยช็อตที่เขาล้มออกมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับช็อตในตอนแรกเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าล้มท่าเดียวกันเลยโดยในคราวนี้เนี่ยก็ติดที่ที่มัดขาเอาไว้นะครับก็เหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็แบบโอ้โหกามเบี้ยวไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นช็อตที่เรียกได้ว่า reference มาถึงกันก็เรียกได้ว่าเป็นช็อตมุมกล้องเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นเลยว่าคุณหมอที่คอยรักษาคนไข้ที่นี่เนี่ยคืออาร์เธอร์แฮโร่นั่นเองนะครับแต่ ไม่ใช่อาร์เธอร์ที่เราได้เห็นกันตลอดซีรีส์ที่ผ่านมานะหรือว่าเป็นคนเดียวกันก็ไม่รู้เรียกได้ว่าช็อตนี้เองเนี่ยค่อนข้างจะมีความงงงวยรอให้เปิดเผยในตอนถัดไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ในห้องที่เป็นห้องรักษาห้องออฟฟิศของตัวของอาร์เธอร์แฮโร่เองอ่ะก็จะมีถังที่แบบว่าเป็นถังรูปหัวเทพต่างๆเนี่ยรูปนกก็เป็นหัวราถูกไหมรูปฮิปโปก็คือทาวเรตนะครับแล้วก็มีหัวคนที่อาจจะเป็นสฟิงค์หรือหมายถึงอเล็กซานเดอร์ก็ได้ที่แบบว่าในซีรีส์ในตอนที่สี่เนี่ยเอามาใส่พวกเครื่องในของคนอยู่ก็เป็นของตกแต่งก็โชว์ให้เห็นว่าที่แห่งนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่โลกแห่งความจริงจากนั้นเองนะครับจุดถัดไปเราจะได้เห็นแล้วล่ะว่าชื่อหนังผจญภัยนี้ชื่ออะไรนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหนังที่เหมือนก๊อปอินเดียนาโจนมาเนี่ยก็คือ Tomb Buster นั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะมีตัวของดรสตีเวนแกรนต์เนี่ยเป็นพระเอกทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อน่าจะเป็นแบบนี้นี่แหละชื่อของสตีเวนแกรนต์เนี่ยน่าจะมาจากคนคนนี้ชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเองเนี่ยในตอนที่มาร์คพยายามจะออกจากห้องเนี่ยเราจะได้เห็นหัวจระเข้ด้วยนะครับซึ่งหัวจระเข้นั้นคาดว่าน่าจะเป็นหัวของอามิดต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของมาร์คเนี่ยก็ได้เดินมาเจอสตีเวนแกรนต์จนได้นะครับผมซึ่งสตีเวนแกรนต์เนี่ยก็อยู่ในโรงถูกไหมก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้เจอกันอีกครั้งนะครับซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าชุดของมาร์คเนี่ยเป็นชุดสีขาวส่วนสตีเวนแกรนต์เนี่ยเป็นชุดสีออกจะเทาๆดำๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีการสื่อความหมายอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ดูจะเป็นด้านมืดเนี่ยน่าจะเป็นมาร์คมากกว่าแล้วก็คนที่เป็นด้านสว่างดูจะเป็นสตีเวนแกรนต์มากกว่าแต่อันนี้เองเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่ผมคิดว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเราจะได้แยกออกว่าคนไหนเป็นมาร์คหรือคนไหนเป็นสตีเวนแล้วก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยยังมีอีกโรงหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ถูกเปิดออกมานะครับผมซึ่งก็คาดเดาว่านี่น่าจะเป็นตัวของเจคล็อกซี่หรือเปล่าก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันในตอนหน้าแล้วก็ในตอนจบของตอนนะครับเราจะได้เห็นกับตัวของมนุษย์ฮิปโปถูกไหมนะครับซึ่งมนุษย์ฮิปโปเนี่ยพอพูดมาโอ้โหเสียงใสเสียงน่ารักเชียวตัวของเธอคนนี้นะครับผมคือเทพอียิปต์ที่มีชื่อว่าทาวาเรตนั่นเองนะซึ่งเป็นเทพแห่งการเกิดแห่งแบบเด็กอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมีบทอะไรไหมหรือว่าเนี่ยจะเป็นการบอกว่านี่เป็นโลกที่ถูกปิดผนึกไปหรือเปล่าเพราะอาจจะเหมือนตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าตัวของทาวาเรตเองอ่ะก็ถูกเทพอียิปต์องค์อื่นๆนะผนึกไว้เหมือนกันและนี่อาจจะเป็นโลกของเทพที่ถูกผนึกไว้คนที่เคยเป็นเหล่าแบบแชมเปี้ยนของเทพเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องมาที่แห่งนี้ด้วยในโลกหลังความตายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมซึ่งในตอนที่ลงเนี่ยนะครับคลิปนี้ค่อนข้างจะลงสายตอนที่ห้าอาจจะออกแล้วอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะไม่ตรงไม่ใช่อะไรก็ขออภัยด้วยก็เรียกได้ว่าอาทิตย์นี้งานยุ่งมากจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไว้ยังไงจะรีบลงให้สำหรับ Easter Egg ในตอนที่ห้าในแบบวันถัดไปวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ในอีกสองวันอะไรแบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะอาทิตย์นี้เหนื่อยมากนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับข้อมูลนี้ส่วนใหญ่ก็เอามาจากช่อง New Rockstar นะแล้วก็อาจจะไปดูแบบตามเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยตามเพจ Facebook ของฝรั่งมาบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ให้เครดิตเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ได้หาเองนะแต่ผมไปรวบรวมมาให้อะไรแบบนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ